ลุงตุ้มสวนเกษตรอินทรีย์สวัสดีครับ วันนี้ลุงตุ้ม เปิดโครงการที่เก้า ทำมาตั้งประมาณอาทิตย์หนึ่งละ ทำต่อจากโครงการที่แปด ตอนนี้ขุดอยู่ครับ ขุดเพื่อ ทำเป็นบ่อทำเป็นเบิร์ม ตรงนี้อยู่ในเมืองครับอยู่ในตัวเมืองอำเภอพนัสนิคม ด้านหน้าที่เห็นกันอยู่ตรงนี้โรงพยาบาลพนัสนิคมนะครับ แล้วก็หมู่บ้านที่เห็นอยู่เนี่ยติดกันเนี่ยก็คือหมู่บ้าน ธัญธานีอยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลพนัสนิคม ตรงนี้อยู่ดูอยู่ในเมืองเลย กำลังพัฒนาโครงการอยู่ครับยังไม่ได้เปิดขายหรอกแต่ถ่ายกันให้ดูว่าลุงตุ้มเริ่มทำละโครงการที่เก้าไม่ใช่ว่าจบโครงการที่แปดแล้ว ไม่มีโครงการอื่นต่อ โครงการที่เก้าเนี่ยมีทั้งหมดหกแปลง ทุกแปลงติดคลองหมดนะครับด้านที่เห็นอยู่เป็นคันอยู่ริมๆนู้นนะคือคันคลอง เป็นคลองธรรมชาติครับทุกแปลงติดคลองหมด ฝนตก สองสามวันละก็เลย ช้าไปนิดหนึ่ง นี่นี่นี่คือแปลงหนึ่งนะครับเป็นที่อยู่อาศัยนะครับตรงนี้ก็ เป็นคลองเพื่อเก็บน้ำเก็บน้ำฝน เก็บน้ำเพื่อที่จะทำเกษตรได้ นะครับแล้วก็แบ่งล็อกแบบชัดเจนมี รั้วคาร์บอย มีไฟฟ้ามีประปาโดยเฉพาะถนนสาธารณะตรงนี้นะครับ แปดเมตรหลายโครงการที่ผ่านมาเราทำแค่หกเมตรแต่แปลงนี้ ทำ แปดเมตรเลย เดี๋ยวไปดูด้านหน้าทางเข้ากัน ทางเข้าที่เข้ามาจากสำนักงานที่ดิน สำนักงานที่ดินอยู่ด้านซ้ายมือข้างหน้านะครับ เป็นทางเข้ามาตรงนี้กว้างสิบสองเมตรครับ กำลังเทคอนกรีตอยู่ เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดอีกสักประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ก็ก็น่าจะจบแล้วละเพราะเททีละฝั่งนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็ยังเหลือพื้นที่ไว้ สำหรับรถวิ่งเพื่อที่จะเข้ามา support ในโครงการที่เรากำลังจะทำเนี่ย ตอนนี้ขุดไปได้ทั้งหมด สี่แปลงแล้ว ยังไม่เรียบร้อย จะพาเดินเข้าไปดูใกล้ๆก็ไม่ได้ครับมันแฉะมันแฉะจริงๆตรงนี้ ทีมขุดก็ยังใช้ทีมเดิมครับทีมของ เสียต้อง ก็ยังใช้ทีมขุดทีมเดิมเพื่อฝีมือนะครับลุงตุ้มใช้ของเขาทุกแปลงเพราะว่าการจัดสรรแปลงเล็กๆอย่างนี้แปลงละหนึ่งไร่เนี่ย มันพลาดไม่ได้ หนึ่งเมตรมันก็เป็นเรื่องแล้วครับเพราะว่า พื้นที่มันเล็ก หนึ่งไร่เนี่ยไม่ถือว่าใหญ่พื้นที่เล็กๆถ้าขุดผิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นประเด็นที่เราจะต้องมาแก้ไขแล้วก็แนวรั้วแนวกำแพงเนี่ยมันจะเพี้ยนไปหมดก็เลย ต้องใช้ทีมงานที่มีประสบการณ์นิดนึง ก็โครงการนี้ก็เหมือนเดิมที่ลุงตุ้มเคยทำก็เป็นสวนเกษตรอินทรีย์จัดสรร ทำเกษตรแบบมือไม่เปื้อนก็คือลุงตุ้มทำให้ทุกอย่างไม่ต้องจัดการนะครับสำหรับคนที่รอเกษียณแล้วไม่มีเวลาเนี่ย เราดูแลให้ตั้งแต่ต้น จนถึงวันโอนแล้วหลังจากวันโอนอีกหนึ่งปีลุงตุ้มก็ยังดูแลให้สำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับแปลงนี้ อาจจะราคาค่อนข้างสูงเพราะว่า ด้วยศักยภาพของพื้นที่ แล้วก็ที่ดินที่เราซื้อมาเนี่ยลุงตุ้มซื้อมาค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงสูงก็ว่ากันไปตามสูงนะครับแปลงไหนที่ ซื้อมาถูก เราก็ไม่ได้คิดแพงนะครับแปลงนี้ก็น่าจะ สองล้านนิดๆสองล้านนิดนิดหน่อยเพราะมันอยู่ในเมืองนะครับเดินทางสะดวกสะดวกมาก ถ้าสำหรับคนที่ยังต้องทำงานอยู่ในเมืองนะครับแปลงนี้ก็เหมาะ แต่บางคนก็อาจจะชอบบรรยากาศที่ ไกลนิดนึงท้องทุ่งที่ไม่ห่างจากเมืองก็ มีโครงการอื่นๆนะสำหรับโครงการนี้เนี่ยลุงตุ้มก็บอกว่า ทำขึ้นมาไม่เยอะทำแค่หกแปลงเท่านั้นเอง นะครับแต่มีการดีลไปแล้วสามแปลง ก็คือ เนี่ยฮะสมาชิกในหมู่บ้านนี่แหละ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ การเป็นการคุยนอกรอบกันมาก่อนแล้วสำหรับคนที่รู้จักกันก็ดีลไปแล้วสามแปลงก็ น่าจะเหลืออีกสามแปลงเดี๋ยวค่อยว่ากันราคาตั้งทำให้สวยๆก่อนปลูกต้นไม้ให้โตก่อนค่อยเปิด จริงๆค่อยเปิดราคาขายถ้าสนใจนะทักกันไว้นะครับแล้วก็ดู พูดคุยกันไว้ก่อนได้หรือจะมาดูยินดีนะครับสำหรับคนที่ดูเป็นนะครับดูเป็นข้างในความที่นี้ที่มันยังเป็นอย่างเงี้ยถ้าดูแล้วชอบใจก็ว่ากันไปแล้วก็ไป reference กับโครงการก่อนๆที่ลุงตุ้มเคยทำไว้ นอกจากที่ทำจัดสรรเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ไว้แล้ว หกแปลงซึ่งเป็นแปลงในสุดติดคลองทั้งหมด เราก็จะมีแปลงที่เป็นแปลงใหญ่ เป็นที่จัดสรร แปลงละหกไร่กว่าห้าไร่กว่านะครับที่มองเห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยก็คือพร้อมที่จะขายนะครับ สนใจแปลงใหญ่ห้าไร่กว่าหกไร่กว่านะครับมาคุยกันราคาไม่ได้สูงเท่ากับแปลงที่เป็นสวนเกษตรอินทรีย์ถนนในโครงการเรียบร้อยไฟฟ้าเดี๋ยวต่อไปก็น่าจะต้องมีสามเฟสเข้า สำหรับ เอฟ ซี ลุงตุ้ม ที่ดูอยู่ถ้าต้องการแปลงใหญ่ๆนะครับบอกว่าหนึ่งไร่มันเล็กไปหกไร่มี เราซื้อ แล้วจะให้ทำ เป็นสวนเกษตรอินทรีย์คุยต่อได้ครับเดี๋ยวลุงตุ้มดูแลให้เหมือนเดิมนะครับก็ทีนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของ การคอนแทค กันเป็นแปลงๆและจะให้ทำแบบสวนเกษตรอินทรีย์เดี๋ยวว่ากันลุงตุ้มจัดการให้ได้หมดทั้งปลูกต้นไม้ ทั้งขุดทั้งดูแล เคลียร์ให้ครับแปลงใหญ่ๆก็น่าสนใจที่อยู่ในเมือง ต่อไปก็พัฒนา เป็นอย่างอื่นได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นจุดเช็คอินเป็นอะไรต่ออะไรได้เพราะว่าแปลงใหญ่ราคาไม่แพงเท่ากับ แปลงหนึ่งไร่นะครับแปลงหกไร่เนี่ยก็ว่ากันไปเพราะว่าสภาพมันยังเป็นท้องนาอยู่ สภาพเป็นท้องนาเนี่ยทั้งหมดโครงการนี้ทั้งหมดหกสิบแปดไร่ครับ ตั้งแต่ข้างหน้าเลยยาวเข้ามานี่หลายร้อยเมตรเลยครับแล้วก็ไฟฟ้าตั้งแล้วเรียบร้อย ส่วนโครงการ สวนเกษตรอินทรีย์หกแปลงเนี่ยอยู่ท้ายสุดของแปลงครับอยู่ท้ายสุดของโครงการ อีกสักประมาณสักสองเดือนก็น่าจะ ต้นไม้ก็เริ่มจะโตขึ้นแล้วล่ะเพราะช่วงนี้มันช่วงหน้าฝนพอดี การทำก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึง รั้วคอนกรีตในโครงการนี้ลุงตุ้มยังไม่ทำนะครับรั้วที่เป็นคาร์บอยเนี่ยรอให้ดินมันแน่นก่อนเพราะว่า เรายกดินขึ้นมาเนี่ย เมตรกว่าๆเนี่ย เวลาทำรั้วคาร์บอยไปแล้วมันจะไม่แน่นเดี๋ยวรอให้ดินแน่นนิดนึงให้หมดฝนนี้ไป แล้วก็ปรับสภาพปลูกต้นไม้ให้ มันตรึงไว้ก่อนเวลาปักเสาลงไปมันจะได้ไม่โยกเยก จะได้มั่นคงนะครับสวยนะครับโครงการนี้ถือว่าเหมาะสำหรับคนที่ยังทำงานอยู่ในเมือง คนที่ต้องการความเจริญ ของพื้นที่ ต้องการที่อยู่อาศัยแล้วก็ทำสวนได้ นะครับขับรถจากตรงนี้ไปทำงานในเมืองเนี่ย ไม่ไกลนะครับตัวนี้ห่างจากโรงพยาบาลพนัสนิคม หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองเข้ามาเนี้ยนะครับ จากโรงพยาบาลพนัสนิคมมาถึงทางแยกตรงหน้าที่ดินเจ็ดร้อยเมตร แล้วก็เข้ามาในโครงการอีกแปดร้อยเมตรทั้งหมด หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ